แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตนะคะ ประกันรายได้ข้าวปีการผลิต 2563/64 งวดที่ 9 ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก www.kaset1009.com ประกาศคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว เรื่องกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างราคาตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี 2563/64 รอบที่ 1 งวดที่ 9 ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยววันที่ 28 ธันวาคม 2563 ถึง 3 มกราคม 2564 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน 15% ดังนี้ ราคาประกัน 1 ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 12,573.20 บาท 2 ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 11,993.73 บาท 3 ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 9,442.99 บาท 4 ข้าวเปลือกหอมปทุมตันละ 1,830.42 บาท และ 5 ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 11,503.71 บาท ราคาชดเชยนะคะ 1 ข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 2,426.80 บาท 2 ข้าวเปลือกมะลินอกพื้นที่ตันละ 2,000 กับอีก 6.27 บาทนะคะ 3 ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 557.01 บาท 4 ข้าวเปลือกหอมปทุมตันละ 169.58 บาท 5 ข้าวเปลือกเหนียวตันละ 496.29 บาท ทั้งนี้กรมการค้าภายในได้แจ้งปริมาณผลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ของข้าวแต่ละชนิดที่ใช้คำนวณในการรับชดเชยประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2563/64 ไว้ดังตาราง ข้อมูลผลิตเฉลี่ยต่อไร่ของข้าวแต่ละชนิดเฉลี่ย 3 ปี ระหว่างปี 2560/61 ถึง 2562/63 จากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือสสก.มาดูการคำนวณราคาประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ตัวอย่างคำนวณงวดที่ 9 ข้าวหอมมะลิดังนี้ 1 ราคารัฐบาลรับประกัน 15,000 บาท ลบราคากลางตามประกาศ ก็จะเป็น 15,000 ลบ 12,573.20 เท่ากับ 2,426.80 บาท 2 นำไปคูณกับ 360 ผลเฉลี่ยต่อไร่ จะเท่ากับ 826.80 คูณ 360 เท่ากับ 873.648 บาทต่อไร่ 3 ลงทะเบียนกี่ไร่ให้นำไปคูณ สมมุติลงทะเบียนไว้ 10 ไร่ เท่ากับ 873.648 คูณ 10 เกษตรกรจะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างในงวดที่ 9 รวม 8,736.480 บาท อย่างไรก็ตามเกษตรกรสามารถตรวจสอบข้อมูลการโอนเงินว่าธกส.โอนเงินแล้วหรือยัง ผ่านแอปพลิเคชันของธกส. A-Mobile หรือ A-Mobile ตลอด 24 ชั่วโมง หรือที่ธกส.ทุกสาขาทั่วประเทศ และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าออกบัญชีผ่าน LINE Official BAAC Family กรณีที่เกษตรกรลูกค้าสมัครใช้บริการของ BAAC Connect อ้างอิงข้อมูลจากกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์นะคะ